โอ้ยสุพรรณบุรี วันนี้ร้อนมาก
เราไปหาอะไรเย็นๆกันดีกว่า
ปะเปิดแอร์ในบ้าน
ใช่เราจะไปเปิดแอร์นอนกันให้เย็นช่ำเหรอไม่ใช่
ที่ไหนล่ะ
ตามมา วันนี้เราได้รับภารกิจจากเนสกาแฟซองม่วงกันอ้าวเดี๋ยวเอาไปมานี่
อ้าว
เราจะมาปักหมุดร้านที่มีเนสกาแฟซองม่วงกันเข้าไปถามเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าว่ามีไหม
มีจ้า นี่เลยจ้าซองม่วง
อุ้ย ไม่ใช่ครับเจ๊ผมหมายถึงเนสกาแฟซองม่วง
อ๋อ นูนจ้า
ใช่เลยเจอแล้วเนสกาแฟซองม่วงหวานน้อยอร่อยมากร้อนนี้ชงเย็นกับเนสกาแฟที่ร้านโชห่วยใกล้บ้านเป็นกาแฟที่เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพน้ำตาลน้อยลง 50% แต่ยังให้ความอร่อยเท่าเดิมแค่แวะทานทุกวันซองละ5 บาทร้านค้าก็ชอบเพราะขายดีชงเย็นก็อร่อยหวานน้อยตัวจริงต้องซองนี้เลย
แล้วตัวเองรู้ได้ไงว่าร้านนี้มีเนสกาแฟซองม่วง
ก็เขาเห็นป้ายร้านขวัญใจนี่ไงเรามาปักหมุดให้ร้านนี้กันเลยดีกว่ากาแฟที่หวานน้อยแต่อร่อยมีอยู่จริงแวะมาที่ร้านที่มีหมุดสีม่วงแบบนี้ได้เลย